พอเราได้ฟังคลื่นเสียงกระตุ้นต่อมไพเนียลนะคะ มันรู้สึกปวดจี้ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย รู้ตัวค่ะว่าเวลาที่เรามีความเครียด หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราท้าทายอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราหายใจเร็วตื้น หายใจไม่สุด แล้วด้วยน้ำฝนเองอะค่ะ เป็นบุคลากรทีมสุขภาพนะคะทำให้เข้ามาศึกษาในเรื่องของ Breathwork มากขึ้น คุณครูเขาก็จะให้เราอะค่ะเข้าในกลุ่มไลน์ค่ะ แล้วก็ได้รับในเรื่องของการใช้คลื่นเสียงกระตุ้นต่อมไพเนียลนะคะ พอเราได้ฟังคลื่นเสียงที่ทางสถาบันให้อะค่ะ มันรู้สึกปวดจี้ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย พอหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยฟัง ค่อยๆทำตามที่คุณครูบอกอะนะคะ มันก็ทำให้อาการที่ปวดที่บริเวณนี้ค่ะ คลายลง วันที่ได้ไปเรียนเจอตัวนะคะ ก็รู้สึกว่ามันทำให้เห็นและก็เข้าใจเป้าหมายในการที่วันนี้เราเข้ามาเรียน Breathwork เนี่ยเพื่ออะไร หลังจากที่ฝึกต่อเนื่องมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วอะค่ะ มันทำให้เราอะค่ะ ได้เห็นเลยว่าจากเดิมนะคะที่น้ำฝนอะเป็นคนที่หายใจเร็วตื้น แล้วก็เวลาทำงานนะคะ การโฟกัสของเราก็จะไม่ได้แบบว่าโฟกัสได้ตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราได้ฝึก Breathwork อะนะคะ เราอะค่ะมีการโฟกัสในเรื่องของการทำงานได้มากขึ้น และรู้สึกว่าหายใจได้ทั่วปอด แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ บริเวณบ่าเนี้ยเราจะเป็นคนที่บ่าตรงนี้มันจะแข็งมากอะค่ะ พอเราได้กลับมาฝึกหายใจอะค่ะ เรารู้สึกว่าบริเวณบ่าที่เราเคยแข็งอยู่อะค่ะ มันคลายตัวลง แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนของเรานะคะ เมื่อก่อนอะเดิมคือเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนค่ะ แต่พอมาสังเกตตัวเองนะคะว่าก่อนหน้านี้ หลังจากที่เราตื่นนอนเนี่ย เราจะรู้สึกแบบอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย หรือวันไหนที่เราทำงานได้สักระยะค่ะ หรือวันไหนที่ต้องทำงานหนักวันละประมาณ 16 ชั่วโมงอะค่ะ มันจะทำให้ เราอะค่ะรู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็หายใจเร็วตื้นขึ้น แต่ว่าหลังจากที่ฝึกไป 2 อาทิตย์อะนะคะ ก็คือน้ำฝนรู้สึกว่า เราอะมีพลังมากขึ้น ตื่นขึ้นมาทุกเช้าเหมือนเรารู้สึกว่าปอดเราขยายขึ้น เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายของเราได้ดีขึ้นนะคะ แล้วเวลาเราออกมาทำงานนะคะ เราทำงานได้อย่างมีพลังและก็สดชื่นมากเลยค่ะ